แต่ก่อนไม่ทำอะไรไม่ไหวนี่ลำบากมากเขาก็ว่าแม่ไม่รอดนะแม่ค้าเขาก็พา น้ำเหลืองมันจะผุดออกมาตามตามเนี้ยตามผิวหนังลูกเนี่ยมาเน่าหนูเน่าใครที่เขาตายได้สามวันน่ะน้ำเหลืองกำลังออกเหม็นเน่ายังไงก็อย่างนั้นเหม็นสาบ แต่ก่อนนี้นะเราเห็นเขาอะแย่เหมือนเขาจะตายพอตอนนี้เขาอะแข็งแรงวุ้งไอ้หน้าตาสดใสแม่ทานสมุนไพรคุณแหม่มไงก่อนนอนแม่ทานสองตอนเช้าตีห้ามีลูกมาอีกหนึ่งวันละสามเม็ดหมอคุณหมอบอกว่าไม่มีเชื้อแล้วสองปีแล้วลูกพอวันไปรับผลวันที่ยี่สิบเก้านั่งยิ้มเลยบอกว่าไม่มีแล้วงั้น แม่ก็ดีใจมากอะเนาะจากแม่จะเสียแล้วแม่รอดมาได้ขนาดนี้หนูความแม่หายแล้วแม่ดีใจมากนะคะครอบครัวแม่ก็หายคนที่ว่าจะตายแล้วอะกลับฟื้นขึ้นมา ได้ทำมาหากินจนจนได้ทุกวันนี้นะคะค่ะแม่ขอบคุณมากค่ะคุณแม่ขอบคุณมากขอบคุณด้วยจริงใจนะคะ